สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ชื่อแจนค่ะ อยู่ออสเตรเลียค่ะทำอาชีพเปิดร้านขายอาหารไทยค่ะ ก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองมาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เป็นแม่ของจินเจอร์ค่ะ จินเจอร์เสียงดังเนี่ยลูก จินเจอร์ ดูสิ จินเจอร์หรือว่าพี่เจอร์ที่ FC หลาย ๆ คนเรียกครับลูกอยากพูดกับแม่เหรอคะจินเจอร์เป็นนกแก้วพันธุ์เล็ก ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ น้องชื่อว่าอะไรนะ cockatiel ใช่ไหมลูก สีของน้องก็คือ bronze fallow ค่ะ ตอนนี้ก็คือเดือนหน้าค่ะ น้องจะ2 ขวบแล้วค่ะ รับน้องมาตั้งแต่น้อง3 เดือนค่ะ รับมาจากร้านขายสัตว์เลี้ยงอะที่เขามีหมออยู่ด้วยอะค่ะ นั่นแหละเราเจอก็รับเจอมาจากตรงนั้น ไม่ได้เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนค่ะ แล้วก็ที่น้องร้องเพลงได้ก็เป็นเพราะว่าน้องคือน้องฉลาดอยู่แล้ว คือตอนรับมาเนี่ยเขาบอกว่าน้องอ่ะเป็นตัวเมีย แต่พอเราสังเกตพฤติกรรมน้องอ่ะเฮ้ยไม่ใช่นี่น้องชอบที่จะฟังเราแล้วก็เหมือนจะพูดตาม แต่อาจจะพูดได้ไม่เป็นคำเพราะเขายังเล็กมาก แต่พอเราสังเกตเขาไปเรื่อยๆอ่ะคือเขาก็เป็นผู้ชายค่ะ ได้ลูกชายค่ะ ลูกชายก็จะร้องเพลงเก่งกว่าตัวเมียจะคุยเก่งกว่าตัวเมีย แต่ว่าตัวเมียก็ทำได้นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะได้แบบว่าผิวปากเยอะกว่า แล้วก็ทำไมคลิปของน้องถึงเป็นไวรัลได้ตอนนี้ก็เป็นเพราะว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บอกว่าพี่แจนทำไมไม่ลองลงคลิป ความน่ารักของน้อง ความฉลาดของน้องลงให้คนอื่นดู แม่ก็เลยเริ่มจากลงเพจใน Facebook ของตัวเอง แล้วก็เริ่มไปลงในห้องคนอวดนก แล้วก็เริ่มทำเพจของเจ้อขึ้นมา ก็มีพี่ๆมาติดตามเยอะ แล้วพอตอนหลังก็ทำ TikTok ซึ่งตอนนี้ยอดคน follower ก็อยู่ที่หลัก 200,000 ก็อาจจะ 200,000 กว่าๆเร็วๆนี้ แล้วก็ยอดคนที่วิวก็หลักล้านครับ ใช่ แล้วก็ทำไมน้องถึงได้ฉายาว่า <laughs> นางไปแอบ <laughs> ทำไมถึงชื่อจินเจอร์ปุดปุดน้องปุดบ่อย น้องตัวเล็กอะค่ะ ปุดบ่อยแล้วที่สำคัญที่ชอบไปปุดนี่ก็คือหน้าผากพ่อ <laughs> ก็คือไปนอนตรงหน้าผากพ่อแล้วก็ปุดปุดพ่อก็เลยบอกว่าจินเจอร์ปุดปุดใช่ไหมคะ แล้วทำไมถึงเป็นเพลงคุกกี้ ก็มันจะมีอาหารที่เจอชอบนะคะตัวนี้ค่ะ เป็นธัญพืช มันจะมี millet มีธัญพืชที่เขาชอบหลาย ๆ อันนะคะ มันอัดเม็ด แล้วก็มันส่งเป็นคุกกี้ แล้วทุกครั้งที่เราอ่ะขึ้นมาหาลูกเราก็จะบอกคุกกี้ไหมลูก เจอเขาก็จะบอกคุกกี้คุกกี้คุกกี้ครับแม่ เราก็เลยใช้คำว่าคุกกี้ แล้วก็คือจริง ๆคำที่ลูกพูดตามเนี่ยมาจากเรา แต่ทำนองอ่ะกับการเต้นอ่ะ เราคิดว่าทำนองหลาย ๆ ครั้งเราเหมือนเราใส่จังหวะไป แล้วเราไม่รู้ว่าได้มาตอนไหน แต่เรื่องเต้นอ่ะนางเต้นเอง คือนางใส่จังหวะ เราก็เต้นเอง แล้วจะเห็นว่าน้องจะเต้นอาจจะไม่เหมือนนกตัวอื่น เพราะว่าขาข้างขวาน้องคือจะค่อนข้างผิดรูป คือเป็นมาตั้งแต่อยู่ร้านหมอแล้ว เพราะว่าตอนแรกก็คือ หมอจะไม่ให้มาเพราะว่าน้องขาผิดรูปแต่ว่าพ่อเขาไม่ยอมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติไม่รับน้องมาน้องก็จะถูกส่งคืนกลับฟาร์ม แล้วทุกวันนี้ก็จะเลยทำให้จากขาผิดรูปตรงนั้นก็คือทำให้นางเต้นไม่เหมือนคนอื่น ใช่ไหมคะเอ้ยเนี่ยแหละค่ะวีรกรรมดื้อก็มีค่ะแล้วก็วีรกรรมที่ น้องทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นวีรกรรมน่ารักก็คือ เลียนเสียงทุกอย่างแม้กระทั่งเวลาแม่แปรงฟันหรือแม่เปิดกระปุกครีมทาครีมอย่างเงี้ยค่ะแต่วีรกรรมที่ทำบ่อยๆก็คือปุดๆใส่พ่อเนี่ยแหละค่ะมีอะไรจะฝากถึง FC ขอบคุณที่เอ็นดูเจอร์ค่ะขอบคุณมากๆแล้วก็ คือจุดประสงค์ของแม่ก็คือเจอร์คือรอยยิ้มของแม่ในทุกๆเช้าเหมือนพลังขับเคลื่อนแม่เองก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนที่แบบว่า วันนี้อาจจะหม่นๆวันนี้อาจจะไม่สดชื่นสดใสแล้วก็แม่ก็เลยอยากแชร์รอยยิ้มอะที่มันเกิดจากเจอให้พี่ๆได้ดูกันแล้วก็ แม่จะพยายามลงคลิปเจอให้ดูบ่อยๆถ้าแม่มีเวลา ยังไงก็ฝากติดตามเจอด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่จะอัปเดตบ่อยๆว่า พัฒนาการเจอเป็นยังไงแล้วก็จะเอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝาก เจอคะมาบ๊ายบายก่อนลูกแม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะน้องมาหาแม่ก่อนค่ะ น้องมาหาแม่ก่อนอันแม่ไม่เอาสิงั้นแม่ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายแม่มาหาแม่ก่อนหาแม่ก่อนค่ะลูกเจอค่ะ อันแม่ โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย